เธอไม่เคยคิดเลยว่าความรักจะมาในรูปแบบของความเงียบ และไม่เคยคิดว่าคนที่เธอไม่ควรรักที่สุดจะกลายเป็นคนที่เธอคิดถึงที่สุดในทุกวัน เย็นวันนั้นฝนตกพรำๆ พี่สาวยืนหั่นผักในครัว เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังเข้ามาใกล้ เดี๋ยวผมช่วยล้างจานนะครับ พี่ทำงานมาทั้งวันแล้ว น้ำเสียงสุภาพแบบนั้น เป็นน้ำเสียงที่เธอได้ยินจนคุ้นหู และเป็นน้ำเสียงเดียวกันที่ทำให้หัวใจของเธอสั่นทุกครั้ง เธอพยักหน้าไม่กล้าสบตา เพราะกลัวว่าถ้าเขามองลึกกว่านั้น เขาอาจเห็นความรู้สึกที่เธอซ่อนไว้ไม่มิด เขาไม่เคยทำอะไรเกินเลย ไม่เคยแตะต้องตัว ไม่เคยพูดคำหวาน แต่ทุกครั้งที่เขาวางถ้วยชาเอาไว้ใกล้มือ ทุกครั้งที่เขาถามว่าพี่เหนื่อยไหม มันทำให้เธอรู้ว่าบางความรักก็ไม่จำเป็นต้องมีใครรู้ แค่ไม่ทำร้ายใครก็เจ็บพอแล้ว บ้านไม้ยกพื้นหลังเดิมยังคงมีเสียงลมพัดผ่านชายคาในยามเย็น แก้วตานั่งพับผ้าอยู่ที่หน้าบ้าน มือก็ทำงานไป ใจกลับเผลอคิดถึงใครบางคน พี่แก้ว เดี๋ยวผมยกชามข้าวไปให้แม่ก่อนนะครับ เสียงของแรมดังขึ้นจากหลังบ้าน เธอก็เงยหน้ามองเพียงแวบเดียว แล้วรีบก้มลงเหมือนเดิม จ้ะ ระวังลื่นนะ ฝนเพิ่งหยุดน่ะ คำเตือนธรรมดา แต่เธอก็รู้ดีว่ามันแฝงไปด้วยความห่วงใยเกินกว่าคำว่าน้องเขยกับพี่เมีย แม้ไม่มีใครตั้งใจให้เป็นเช่นนั้น อุบลไม่อยู่บ้านหลายวันแล้ว ไปทำงานในเมือง ทิ้งบ้านให้พี่สาวกับสามีของตัวเองดูแลแทน แก้วตาก็ไม่เคยบ่น เธอทำกับข้าว ซักผ้า ดูแลแม่ ส่วนแรมก็ช่วยงานทุกอย่างอย่างคนที่รู้หน้าที่ ความใกล้ชิดเกิดขึ้นจากความจำเป็น ไม่ใช่ความตั้งใจ ค่ำวันหนึ่งไฟในบ้านดับพึบ เพราะฝนตกฟ้าคะนอง แรมจุดตะเกียงขึ้นมาวางไว้ตรงกลางบ้าน แสงไฟสลัวทำให้เงาของทั้งสองทอดทับกันบนฝาไม้ พี่แก้วไม่กลัวเหรอครับ อยู่มืดๆแบบนี้น่ะ เธอส่ายหน้าเบาๆ เคยชินแล้วล่ะ บ้านเนี้ยอยู่กับความมืดมานาน เขายิ้มให้บางๆ รอยยิ้มที่เธอไม่ควรมองนาน แต่ก็ห้ามใจไม่ค่อยได้ ในความเงียบไม่มีคำว่ารัก ไม่มีคำว่าคิดถึง มีเพียงหัวใจดวงหนึ่งที่รู้ตัวดีว่ากำลังรักคนที่ไม่ควรรักที่สุด และอีกดวงหนึ่งที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังเป็นที่พักใจของใครบางคน เช้าตรู่ของฤดูหนาว หมอกบางหมอกบางลอยคออยู่ระหว่างต้นยาง แก้วตาสวมเสื้อแขนยาวสีซีด ผูกผ้าพันคอแน่น ก่อนก้าวตามแรมเข้าไปในป่า หนาวไหมครับพี่แก้ว คำถามนั้นทำให้เธอชะงัก ไม่ใช่เพราะอากาศ แต่เพราะน้ำเสียงที่ห่วงใยเกินจำเป็น ไม่เท่าไหร่จ้ะ เดี๋ยวทำงานไปก็หายละ แรมก็พยักหน้า ไม่พูดอะไรต่อ แต่เดินช้าลงให้เธอไม่ต้องรีบก้าวตาม เสียงมีดกรีดยางดังฉึกๆ สม่ำเสมอ น้ำยางสีขาวค่อยๆหยดลงบนถ้วย เหมือนความรู้สึกในใจของแก้วตา ค่อยๆเอ่อขึ้นมาอย่างเงียบงัน เธอช่วยเปลี่ยนถ้วย เช็ดปากถ้วย มือเย็นเฉียบจากลมหนาว จนแรมเผลอมองนานกว่าที่ควร มือพี่เย็นมากเลยนะครับ เขาพูดแค่นั้น แล้วถอดถุงมือยางของตัวเองยื่นมาให้กับเธอ แก้วตาชะงัก หัวใจเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เดี๋ยวอุบลเออคำพูดสะดุดกลางอากาศ เพราะชื่อของน้องสาวคือเส้นบางๆที่เธอต้องย้ำเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลา แรมชะงักไปนิดหนึ่งก่อนจะยิ้มจางๆ ครับ งั้นพี่ใส่เสื้อของผมแทนไหมล่ะ ลมมันแรงนะ เสื้อกันหนาวตัวเก่าของเขายังอุ่นจากแผ่นหลัง เธอสวมมันอย่างรู้สึกลังเล กลิ่นสบู่อ่อนๆ ทำให้ใจสั่นโดยไม่ตั้งใจ ทั้งสองยืนทำงานต่อในความเงียบ มีเพียงเสียงลม เสียงใบยาง และลมหายใจที่ใกล้กันเกินกว่าที่ควร แก้วตากำมือแน่น บอกตัวเองซ้ำๆว่า ความอบอุ่นนี้ไม่ใช่ของเธอ แต่หัวใจกลับตอบอีกอย่าง ขอแค่อุ่นตรงนี้สักครู่ แล้วจะถอยเอง เมื่อแสงเช้าเริ่มแรง หมอกค่อยๆจางหาย แรมถอดเสื้อกลับไปสวม ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจของแก้วตารู้ดีว่า ความหนาวในป่ายางวันนั้น จะอุ่นอยู่ในความทรงจำของเธอไปอีกนานแสนนาน เช้าวันถัดมาอากาศยังคงเย็นเหมือนเดิม หมอกบางเกาะตามราวไม้หน้าบ้าน แก้วตาตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เธอก่อไฟหุงข้าว เสียงฟืนแตกเบาๆ คอไปกับเสียงลมหายใจของบ้านหลังนี้ บ้านที่มีเธอและเขาอยู่ร่วมกันอย่างเงียบงัน กลิ่นข้าวสุกลอยอบอวล เธอทำกับข้าวง่ายๆ ไข่เจียวผัดผัก และน้ำพริกถ้วยเล็ก พี่แก้วตื่นแต่เช้าจังเลยนะครับ แรมเดินออกมาจากห้อง สวมเสื้อยืดเก่าๆ กับผ้าขาวม้าพาดบ่า ภาพนั้นทำให้หัวใจของเธอสั่นไหวอย่างไม่มีเหตุผล ชินแล้วละจ้ะ อยู่บ้านนี้ถ้าไม่ตื่นเช้างานก็จะไม่ทัน เขามองเธอ สายตานั้นไม่ใช่สายตาของผู้ชายที่คิดเกินเลย แต่เป็นสายตาของคนที่สบายใจ เหมือนบ้านหลังนี้มีความหมายกับเขามากกว่าที่ควร ทั้งสองนั่งกินข้าวภายใต้ชายคา เสียงช้อนกระทบถ้วยดังเบาๆ ไม่มีใครพูดอะไรนานหลายนาที อุบลโทรมาบ้างไหมล่ะครับ คำถามนั้นทำให้แก้วตาชะงักไปนิดหนึ่ง ยังเลย คงงานยุ่งละมั้ง แรมเองก็พยักหน้า แววตาแฝงมาด้วยความคิดถึง แต่ก็มีบางอย่างที่แก้วตาอ่านไม่ออก อุบลโชคดีนะครับ เขาพูดขึ้นมาลอยๆ เหมือนคุยกับอากาศยามเช้า มีพี่สาวแบบพี่แก้ว บ้านถึงยังเป็นบ้านอยู่ คำพูดนั้นเหมือนลมหนาวที่พัดเข้ากลางอก ทั้งอบอุ่นและเจ็บลึก แก้วตาฝืนยิ้ม ก้มหน้าลงมามองถ้วยข้าว แรม อย่าพูดแบบนั้นอีกเลย เดี๋ยวอุบลได้ยินจะไม่สบายใจเข้า เขานิ่งไปก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ขอโทษครับ ผมแค่พูดตามที่คิดนะครับ เธอรู้ว่าเขาไม่ได้คิดอะไรเกินเลย แต่หัวใจของเธอกลับคิดไปไกลกว่านั้นทุกวัน หลังอาหารมื้อเช้า ทั้งสองช่วยกันล้างจาน ไหล่เฉียดกันเล็กน้อย เธอรีบขยับออกทันที ไม่ใช่เพราะเขา แต่เพราะเธอกลัวตัวเอง ถ้าใกล้กว่านี้ ใจของพี่อาจไม่แข็งแรงพอ สายลมหนาวพัดผ่าน กลิ่นข้าวเช้ายังติดอยู่ในความทรงจำ และแก้วตาก็รู้ดีว่า ยิ่งวันเวลาผ่านไป ความเงียบระหว่างเธอกับแรมจะยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆในหัวใจ เสียงรถกระบะดังเข้ามาในบ้านในยามบ่าย แก้วตาที่กำลังตากผ้าอยู่เงยหน้าขึ้นทันที หัวใจเหมือนรู้ก่อนสมองจะคิด อุบลกลับมาแล้ว หญิงสาวก้าวลงจากรถ สีหน้ามีรอยเหนื่อยล้า แต่ยังยิ้มสดใส แรมรีบเดินเข้าไปช่วยยกของ เหนื่อยไหมล่ะบน รถติดหรือเปล่าเนี่ย น้ำเสียงนั้นคือเสียงของสามี เสียงที่แก้วตาควรคุ้นเคย แต่วันนี้กลับฟังแล้วรู้สึกห่างเหินอย่างบอกไม่ถูก เหนื่อยมากเลยพี่แรม งานรุมเร้าทั้งอาทิตย์เลย อุบลหัวเราะก่อนจะหันมาเห็นพี่สาว อ้าวพี่แก้ว อยู่กันสองคนลำบากมากไหมคะเนี่ย แก้วตายิ้มบางๆ ยิ้มแบบพี่สาวที่ดีควรยิ้ม ไม่ลำบากหรอก แรมช่วยงานเก่งนะ คำพูดธรรมดาแต่เหมือนย้ำเตือนตัวเองไปพร้อมๆกัน เย็นวันนั้นบ้านที่เคยเงียบงันกลับมีเสียงพูดคุย เสียงหัวเราะ แก้วตานั่งพับผ้าอยู่ที่มุมเดิม แต่ครั้งนี้เธอไม่ใช่คนที่นั่งใกล้แรมอีกต่อไป อุบลนั่งข้างเขา เล่าเรื่องงาน เล่าเรื่องเพื่อน แรมฟังอย่างตั้งใจ พยักหน้าหัวเราะตอบ ทุกอย่างถูกต้อง ถูกต้องจนแก้วตาไม่ควรมีความรู้สึกอะไรเลย แต่ในความถูกต้องนั้น หัวใจของเธอกลับหนักอึ้ง คืนนั้นแก้วตาออกมานั่งที่ชานบ้านคนเดียว ลมหนาวพัดเอื่อย กลิ่นป่ายางลอยมาเบาๆ เสียงฝีเท้าเบาๆดังตามมา พี่แก้ว ทำไมไม่เข้าบ้านล่ะครับ หนาวนะ เธอหันไป แรมยืนอยู่ห่างๆ ระยะที่เหมาะสม ระยะที่ควรเป็น ออกมารับลมนะจ๊ะ ในบ้านคนมันเยอะ เขาพยักหน้า ไม่ก้าวเข้ามาใกล้เหมือนแต่ก่อน ความเงียบปกคลุม แต่ก็ไม่ได้อึดอัด กลับหน่วงอย่างบอกไม่ถูก ช่วงที่บนไม่อยู่ แรมเอ่ยขึ้นเหมือนลังเล ก่อนจะหยุดตัวเอง ขอบคุณพี่แก้วนะครับ ที่ดูแลทุกอย่างแทนผม คำขอบคุณนั้นทำให้แก้วตาเม้มริมฝีปากแน่น พี่ก็แค่ทำหน้าที่ของพี่สาว อย่าคิดมากเลย เธอลุกขึ้นก่อนที่หัวใจจะอ่อนแอไปมากกว่านี้ เขาไม่ได้ทำอะไรผิด อุบลก็ไม่ได้ผิด มีแต่พี่ที่รักผิดที่ผิดทาง คืนวันนั้นแก้วตานอนมองเพดาน ฟังเสียงลมหายใจของบ้าน ความใกล้ชิดในป่ายาง กลิ่นข้าวเช้าใต้ชายคา ทุกอย่างถูกเก็บกลับเข้าที่ เหลือเพียงความรักเงียบๆที่ไม่มีใครรู้ และไม่ควรมีใครรู้ตลอดไป ฝนตกตั้งแต่หัวค่ำไม่แรงนัก แต่ตกนาน อุบลเข้านอนเร็วเพราะเหนื่อยจากการเดินทาง บ้านทั้งหลังก็เงียบลงอีกครั้ง แก้วตาออกไปเก็บผ้าที่ราวตากผ้าหลังบ้าน แสงไฟจากหลอดนีออนส่องพื้นเปียกเป็นเงาวาว พี่แก้ว เดี๋ยวผมช่วยนะครับ ฝนมันลื่น เสียงของแรมดังตามมา เธอหันไปพยักหน้าให้ ไม่ได้พูดอะไร ผ้าผืนสุดท้ายติดอยู่ที่ปลายราว แก้วตาเอื้อมมือไป แต่พื้นก็ลื่น เท้าไถลนิดเดียว ร่างของเธอเซ และในวินาทีนั้น แรมคว้าแขนของเธอไว้ทัน แรมดึงไม่แรง แต่ใกล้ ใกล้เกินไป ลมหายใจของเขาอยู่ตรงหน้า ไออุ่นตัดกับอากาศเย็น มือของเขายังจับต้นแขนของเธอไว้แน่น โลกทั้งใบที่เงียบงัน มีเพียงเสียงฝน และเสียงหัวใจที่เต้นแรง จนเธอกลัวเขาจะได้ยิน สายตาของแรมสบกับเธอ ใกล้พอจะเห็นแววตาที่สั่นไหว ใกล้พอจะเผลอคิดในสิ่งที่ไม่ควรจะคิด เขาไม่ขยับ เธอเองก็ไม่ขยับ อีกเพียงนิดเดียว อีกเพียงก้าวเดียว ทุกอย่างอาจเปลี่ยนไปตลอดกาล แต่แก้วตาเป็นฝ่ายตั้งสติก่อน เธอขยับถอย เบาๆ แต่ชัดเจน ขอบใจนะ พี่ไม่เป็นไรแล้ว เสียงของเธอเรียบ เรียบจนตัวเองแทบไม่เชื่อ แรมรีบปล่อยมือ เหมือนเพิ่งรู้ตัวว่าจับเธอไว้อยู่นานเกินไป ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจน่ะ เธอส่ายหน้า พี่รู้น่ะ รู้ดีว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ และนั่นแหละที่ทำให้มันอันตรายที่สุด ทั้งสองยืนเงียบอยู่คนละฝั่ง ฝนยังคงตกอยู่ แต่ความอุ่นเมื่อคืนกลับยังไม่จางหายจากผิวกายของเธอ ก่อนจะแยกย้ายกันไป แรมพูดขึ้นเบาๆ พี่แก้ว ถ้าวันไหนพี่รู้สึกไม่สบายใจ บอกผมได้นะครับ ผมจะถอยเอง คำพูดนั้นเหมือนมีดบางๆกรีดลงกลางใจของเธอ แก้วตายิ้ม ยิ้มแบบที่ไม่มีใครรู้ว่าเจ็บแค่ไหน ไม่ต้องหรอก พี่ถอยเป็นอยู่แล้ว คืนนั้นเธอนอนหลับตา ภาพความใกล้ชิดภายใต้สายฝนยังคงวนเวียนอยู่ อีกแค่เสี้ยววินาทีเดียว พี่อาจไม่ใช่พี่สาวที่แสนดีก็ได้ และเธอก็รู้ดีว่าต่อจากนี้ไป เธอต้องถอยให้ไกลกว่าเดิม ก่อนที่หัวใจจะเผลอทำร้ายทุกคนไป เช้าวันนั้นอากาศในป่ายางเย็นจัดกว่าทุกวัน หมอกหนาเกาะตามใบยาง เหมือนตั้งใจซ่อนความรู้สึกของใครบางคน แก้วตาเดินตามหลังแรม เว้นระยะห่างมากกว่าที่เคย ไม่ใช่เพราะเขา แต่เพราะเธอไม่ไว้ใจหัวใจตัวเองอีกแล้ว แรมรู้สึกได้ เขาเดินช้าลง แต่เธอก็ยังไม่ยอมเข้าใกล้ พี่แก้ว ผมทำอะไรให้พี่ไม่สบายใจหรือเปล่าครับ คำถามนั้นทำให้เธอหยุดเดิน เธอสูดลมหายใจลึกก่อนจะหันไปมองเขา มองอย่างพี่สาวควรมอง ไม่มีอะไรหรอก พี่แค่คิดว่าควรเว้นระยะให้เหมาะสม คำว่าเหมาะสมเหมือนก้อนหินหนักๆหล่นใส่อกของแรม เขานิ่งไป นานพอให้แก้วตารู้สึกผิด ผมไม่อยากให้พี่อึดอัด เขาพูดเสียงเบา แต่ผมก็ไม่อยากห่างจากพี่แบบไม่รู้เหตุผลนะครับ หัวใจของแก้วตาสั่น แต่เธอฝืนยิ้ม เหตุผลมันมีอยู่แล้ว เราแค่ไม่ควรพูดถึงมันน่ะ แรมมองเธอ สายตานั้นไม่ได้รุกล้ำ แต่มันเต็มไปด้วยคำถาม เขาไม่ได้ก้าวเข้ามา ไม่ได้แตะต้อง แต่แค่ยืนตรงนั้น ก็ทำให้หัวใจของเธอแทบยืนไม่ไหว วันนั้นทั้งคู่ทำงานกันเงียบๆกว่าทุกวัน ไม่มีคำถาม ไม่มีรอยยิ้ม เย็นวันเดียวกัน อุบลกลับมาที่บ้านเร็ว เธอเดินเข้าห้องครัว เห็นพี่สาวกำลังทำกับข้าว ส่วนแรมนั่งซ่อมตะกร้าอยู่ที่หน้าบ้าน อุบลมองภาพนั้น แล้วขมวดคิ้วเล็กน้อย พี่แก้ว พี่กับแรมทะเลาะกันหรือเปล่าเนี่ย วันนี้ดูแปลกๆนะ แก้วตาชะงัก หัวใจเหมือนถูกจับได้ ทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่มีอะไรหรอกอุบล พี่แค่เหนื่อยน่ะ อุบลพยักหน้า แต่สายตายังไม่คลายสงสัย คืนนั้นแก้วตานอนไม่หลับเลย เสียงจิ้งหรีดดังระงม ความคิดก็วนเวียนไม่หยุด ถ้ายังใกล้แบบนี้อีกต่อไป คนที่เจ็บที่สุดอาจไม่ใช่พี่คนเดียว เช้ามืดวันนั้น เธอตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าใส่ผ้าถุงใบเล็กๆ ไม่ใช่หนี แค่ถอย ถอยออกมาจากจุดที่หัวใจเริ่มอ่อนแรง ก่อนออกจากบ้าน เธอเห็นแรมนั่งอยู่ที่ชานบ้าน เหมือนรอใครบางคนอยู่ สายตาทั้งคู่สบกัน ไม่มีคำพูด แต่ต่างคนต่างรู้ว่าบางอย่างกำลังเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ แก้วตาไปค้างบ้านป้านวล บ้านไม้หลังเล็กริมคลอง เงียบจนได้ยินเสียงน้ำไหลกระทบตลิ่ง เธอคิดว่าการออกมาห่างจะช่วยให้ใจสงบลงได้ แต่หัวใจกลับไม่ฟังเหตุผลเอาเสียเลย คืนนั้นฝนตกหนัก ลมหนาวพัดแรงผิดปกติ หลังคาบ้านของป้านวลรั่ว น้ำหยดลงกลางห้อง แก้วตาเอ็งกลับไปนอนบ้านเถอะ คืนนี้ท่าจะไม่ไหวหรอกนะ เธอรู้สึกลังเล แต่ฟ้าผ่าลงมาเสียงดัง โทรศัพท์ในมือก็สั่น พร้อมสายเรียกเข้า จากแรม เธอมองชื่อบนหน้าจออยู่นาน ก่อนตัดสินใจรับ พี่แก้ว ฝนแรงมากนะ ผมเป็นห่วงนะ กลับบ้านเถอะพี่ น้ำเสียงนั้นทำให้หัวใจที่พยายามแข็งแรงอ่อนลงในทันที เมื่อเธอกลับถึงบ้าน ไฟในบ้านเปิดสว่าง แรมยืนอยู่ตรงชานบ้าน เสื้อเปียกฝน ผมก็ยุ่ง ทำไมไม่รอให้ฝนซาลงก่อนล่ะ เธอถาม ทั้งที่รู้คำตอบอยู่ ผมกลัวพี่ไม่สบายนะครับ แค่นั้นเอง คำเดียว แต่แรงพอที่จะทำให้กำแพงในใจของเธอสั่น อุบลก็หลับสนิท บ้านทั้งหลังเงียบงัน แก้วตาเดินเข้าไปในครัว คิดจะต้มน้ำอุ่น มือของเธอสั่นเพราะหนาว แรมก็ยืนอยู่ใกล้ๆ ใกล้เกินกว่าที่เธอเตรียมใจเอาไว้ พี่แก้ว หนาวมากไหมครับ ก่อนที่เธอจะตอบ ผ้าขนหนูผืนหนึ่งก็ถูกคลุมลงบนหัวไหล่ของเธอ มือของเขาแตะโดนต้นคอเพียงแผ่วเบา แค่แผ่วเบา แต่เหมือนไฟแล่นวาบไปทั้งตัว เธอเงยหน้าขึ้น สายตาทั้งคู่สบกัน ใกล้จนได้ยินเสียงหายใจของกันและกัน มือของแรมยังคงค้างอยู่ ไม่กล้าขยับ ไม่กล้าถอยห่าง วินาทีนั้นไม่มีใครเป็นพี่ ไม่มีใครเป็นสามีของใครอีกแล้ว มีแค่ผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่กำลังรู้สึกสั่นไหวเหมือนกัน ริมฝีปากของเขาใกล้เข้ามา ใกล้จนเธอหลับตาโดยไม่รู้ตัว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจริงๆ แต่เสียงในใจของเธอก็ดังขึ้นก่อน พอแล้วแก้วตา ถ้าข้ามเส้นนี้ไป จะไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมได้อีก เธอรีบผละออกทันที ถอยหลังหนึ่งก้าว มือกำผ้าขนหนูแน่น แรม พอเถอะ น้ำเสียงสั่นแต่ชัดเจน เขาสะดุ้งเฮือก เหมือนเพิ่งตื่นจากความฝัน ขอโทษนะครับพี่ เขาก้มหน้า พูดไม่เป็นคำพูด ผมไม่ควรปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เลย แก้วตาสูดลมหายใจลึก กลั้นน้ำตาเอาไว้ ดีแล้วที่เราหยุดทันน่ะ ทั้งคู่ยืนเงียบ ความเงียบที่เจ็บยิ่งกว่าคำพูดใดๆ คืนนั้นแก้วตานอนหลับ ทั้งที่น้ำตาเปียกหมอน เธอรู้ดีว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่การกลับมาเพื่ออยู่ใกล้ แต่เป็นการกลับมาเพื่อตัดใจจริงๆ อุบลเองก็เริ่มสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนไป ไม่ใช่จากคำพูด แต่จากความเงียบที่มากเกินความจำเป็น พี่สาวที่เคยอยู่ช่วยทุกเรื่อง เริ่มออกจากบ้านบ่อยครั้งขึ้น กลับดึกขึ้น และหลีกเลี่ยงการอยู่ลำพังกับแรมอย่างเห็นได้ชัด ส่วนแรมเองจากคนที่พูดน้อย กลายเป็นคนที่เงียบกว่าเดิม เย็นวันหนึ่ง อุบลยืนล้างจานในครัว แอบมองเงาสองคนที่สะท้อนบนฝาไม้ แก้วตานั่งพับผ้า แรมซ่อมเครื่องมืออยู่ไกลๆ ระยะห่างพอดี พอดีจนดูแปลกตา พี่แก้ว อุบลเรียกเสียงเบา แก้วตาเงยหน้าขึ้น หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้เหตุผล ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยเหมือนเดิมเลย มีอะไรในใจของพี่หรือเปล่าคะ คำถามนั้นเหมือนมีดที่ไม่ได้กรีดแต่กดลงช้าๆ แก้วตาฝืนยิ้ม พี่ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ แค่เหนื่อยนิดหน่อยน่ะ อุบลไม่พูดต่อ แต่สายตาไม่เชื่อคำตอบนั้น คืนนั้นหลังอุบลเข้านอนแล้ว แรมที่นั่งอยู่ที่หน้าบ้านคนเดียว แก้วตาเดินออกมาตั้งใจจะผ่านไป แต่เขาเอ่ยขึ้นก่อน พี่แก้ว ผมขอคุยกับพี่หน่อยได้ไหมครับ เธอหยุดแต่ไม่หันไปมอง ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะพูด ก็ไม่ต้องคุยหรอก เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบา ผมไม่อยากให้พี่หายไปนะ แต่ผมก็ไม่อยากทำร้ายอุบล คำพูดนั้นทำให้น้ำตาเอ่อขึ้นทันที แก้วตาหันไปมองเขา ครั้งนี้มองตรงๆ เหมือนคนที่ตัดสินใจแล้ว แรม พี่จะออกจากบ้านหลังนี้เอง เขาสะดุ้งลุกขึ้นยืนทันที ไม่นะครับ พี่ไม่ได้ทำอะไรผิด ผมต่างหากล่ะ เธอส่ายหน้าตัดบทอย่างอ่อนโยน คนที่รู้สึกก่อนต้องเป็นคนที่ถอยก่อนสิ ประโยคนั้นทำให้แรมพูดไม่ออก พี่รักบนในแบบของพี่สาว และพี่ไม่อยากให้ความรู้สึกของพี่ไปทำให้เธอเจ็บแม้แต่นิดเดียวนะ เธอไม่พูดคำว่ารักถึงเขา แต่ทั้งคู่ก็รู้ดีว่ามันหมายถึงอะไร แรมกำมือแน่น เสียงสั่น แล้วพี่ล่ะครับ พี่จะไม่เจ็บเลยเหรอ แก้วตายิ้ม รอยยิ้มที่ทั้งอบอุ่นและเศร้า พี่เจ็บได้ แต่พี่จะไม่ทำผิดหรอก คืนนั้นทั้งสองนั่งอยู่ห่างกัน ภายใต้แสงไฟดวงเดียวกัน โดยที่ไม่มีใครขยับเข้าใกล้อีก และในความเงียบนั้น ต่างคนต่างรู้ดี นี่คือการเสียสละที่ไม่มีใครอยากเป็นคนทำ แต่จำเป็นต้องมีคนหนึ่งที่ทำเสมอ